สำหรับใน episode นี้นะคะ เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง สอบตกวิชาเดิมซ้ำๆเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงดี เพราะว่ามีหลายคนเข้ามาถามเหมือนกันนะว่าตัวผมเนี่ยสอบตกวิชาเดียวนะวิชาเดิมๆเนี่ยคือซ้ำๆลงทะเบียนหลายรอบมากก็ยังสอบไม่ผ่านสักทีหรือว่าแม้กระทั่งมีคนมาถามว่าเนี่ยหนูสอบตกวิชานี้ไม่ผ่านสักทีเลยทำยังไงดีคือแบบลงทะเบียนเรียนหลายรอบแล้วจากประสบการณ์ของเฟิร์นนะคะก็มีคนรอบตัวนะคะหรือเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีหนึ่งวิชาเลยที่รู้สึกว่าสอบเท่าไหร่มันก็ไม่ผ่านสักทีกว่าจะผ่านอะไรประมาณเนี้ยส่วนตัวเฟิร์นก็เคยมีบางวิชานะคะที่แบบว่าสอบเท่าไหร่มันก็ไม่ผ่านสักทีเดี๋ยวเราจะมาดูปัญหากันนะว่าเป็นเพราะอะไรอย่างแรกเลยนะที่เฟิร์นมองว่าสาเหตุที่มันสอบไม่ผ่านสักทีอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจให้กับวิชานั้นมันมากพอเราอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยเราอุตส่าห์ไปสอบแล้วนะเราอุตส่าห์ตั้งใจอ่านหนังสือก่อนสอบแล้วนะแต่ระยะเวลาที่เราเตรียมตัวก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำข้อสอบหรือใช้ในการตอบข้อสอบได้เนื้อหาความรู้ที่เราเตรียมมาเนี่ยมันอาจจะน้อยนิดมากๆนะคะถ้าเทียบกับว่าเราจะใช้ความรู้ที่เรามีเนี่ยไปตอบข้อสอบของอาจารย์เนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปที่จะใช้ในการตอบข้อสอบได้เนาะตรงนี้เป็นจุดแรกเลยที่ทำให้เราสอบไม่ผ่านก็คือความรู้ไม่เพียงพอที่จะใช้ในการตอบข้อสอบนะคะเราก็แก้โดยการเราต้องให้เวลากับมันให้มากขึ้นโฟกัสกับเนื้อหานี้ให้มากขึ้นแล้วก็ทบทวนทำความเข้าใจให้มากขึ้นนั่นเองเหมือนเราโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะสิ่งนั้นมันก็จะชำนาญไปเองโดยอัตโนมัติเนาะถัดมานะคะก็คืออย่าไปโฟกัสกับอดีตที่ผ่านมานะว่า ทำไมเราสอบตกวิชานี้ซ้ำๆเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเราโง่เหรอเราเรียนไม่เก่งเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้เปลี่ยนคำถามใหม่เป็นว่าเราพลาดตรงจุดไหนเราทำข้อสอบข้อนี้ไม่ได้เพราะอะไรวิชานี้ไม่ได้เพราะอะไรก็คือให้หาตรงจุดอ่อนตรงนั้นนะที่เราไม่รู้อะค่ะแล้วเราจะได้รู้แล้วเราจะได้นำมาแก้ไขให้มันทันเนาะก็คืออาจจะหาหนังสือมาอ่านเพิ่มหรือว่าเราอาจจะทบทวนเนื้อหาให้มันมากขึ้นก็คล้ายๆกับข้อหนึ่งอะค่ะคือแบบโฟกัสกับมันให้มากขึ้นก็เท่านั้นเองเนาะแล้วก็ step ถัดมาก็คืออยากจะให้ลองไปขอคำแนะนำจากคนที่เขารู้มากกว่าเรานะคะเพราะบางครั้งเราเรียนด้วยตัวเองเนี้ยมันอาจจะเรียนแบบงูปลาแล้วบางทีมันอาจจะไม่เข้าใจจริงเนาะเราอาจจะขอคำปรึกษาจากเพื่อนหรือรุ่นพี่ที่เขาเก่งกว่าเราหรือรู้หรือเขาสอบผ่านวิชาเนี้ยให้เขามาช่วยติวเราก็ได้หรือว่าถ้ามีเวลาว่างเรียนเสร็จไปหาอาจารย์ก็ลองถามอาจารย์ดูว่าเราไม่เข้าใจตรงจุดนี้นะอยากให้อาจารย์ช่วยสอนเพิ่มหรือว่าอยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ย ทำไมถึงนักศึกษาส่วนใหญ่ชอบตอบข้อสอบข้อนี้ผิดหรือมันเป็นเพราะอะไรประมาณนี้มันก็จะได้ความคิดเห็นจากอาจารย์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่เนาะเดี๋ยวจะให้พี่ลูกโป่งแนะนำต่อกันเลยนะคะว่าเป็นเพราะอะไรอีกทำไมเราถึงสอบวิชาเดิมๆซ้ำๆไม่ผ่านสักทีนะคะ
สิ่งที่เราต้องมาดูกันก่อนเลยนะครับเรามาดูวิธีแก้กันดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าเราสอบตกวิชาเดิมๆซ้ำๆเนี่ย เราจะแก้กันยังไงนะครับโอเคไหมอย่างแรกที่ผมอยากให้ทุกคนทำเลยคือหลายคนนะครับเวลาสอบตกบ่อยๆก็จะชอบถามของตัวเองว่าทำไมถึงตกวะตกอีกแล้วเป็นเพราะอะไรวะทำไมถึงตกทำไมถึงตกชอบใช้คำถามว่าทำไมถึงตกทำไมถึงตกแต่ผมอยากให้เปลี่ยนจากคำถามว่าทำไมถึงตกเนี่ยเป็นคำถามว่าเราพลาดตรงจุดไหนวะ ใช้คำถามนี้กับตัวเองเฮ้ยเราพลาดตรงไหนวะพอเราถามคำถามนี้กับตัวเองมันจะทำให้เราหาจุดบกพร่องตัวเองแล้วว่าเฮ้ย ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยกูพลาดตรงไหนโอเคเวลาไปทำข้อสอบ เราทำได้ครบไหมวะทุกข้อ เฮ้ยเออว่ะเราไม่ได้ทำได้ครบนี่หว่าเห็นไหมเราก็จะเจอแล้ว ข้อสอบแม่งมี4ข้อกูทำได้แค่2ข้อเองอะไรเงี้ยเห็นไหมเราก็จะรู้แล้วเฮ้ยแล้วไอ้ข้อที่ทำไม่ได้คือข้อไหนหรือบางคนเราบอกว่าเฮ้ยก็ทำได้ทุกข้อนะแต่ทำไมถึงพลาดเราไปดูดิว่าในแต่ละข้อเราตอบถูกธงไหมตอบถูกธงตอบไหม วินิจฉัยครบทุกประเด็นไหมมันต้องมีสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่เราพลาดมันไม่มีทางที่เราจะแบบตอบถูกทุกอย่าง perfect หมดเลยวินิจฉัยแล้วเราจะสอบตก ไม่มีทางนะครับมันต้องมีจุดพลาดเฮ้ย ให้เราถามตัวเองว่าพลาดตรงไหน หามันให้เจอพอเราหาเจอแล้วปุ๊บเราเอามาแก้ในเทอมถัดไปมาแก้ในเทอมซ่อมก็ได้นะครับนี่คือสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำนะครับ อย่างที่2นะครับเราต้องเปลี่ยนวิธีการเตรียมตัวแบบเดิมของเราเป็นวิธีใหม่นะครับคือทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาที่เราทำอะไรแบบเดิมเราก็ย่อมได้ผลลัพธ์แบบเดิมจริงไหมถ้าเราต้องการผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการด้วยนะครับเช่นเดียวกันพอเราเจอแล้วว่าจุดพลาดอยู่ตรงไหนเราเอาจุดพลาดนั้นไปแก้ไขโดยการไปปรับปรุงวิธีการในการเตรียมตัวของเราใหม่เลยเฮ้ยปกติเนี่ยเราเตรียมตัวยังไงเราอ่านหนังสือกับวิชานี้ให้เวลากับมันเท่าไหร่เราทบทวนเนื้อหาในวิชานี้ บ่อยมากน้อยแค่ไหนเราได้ลองฝึกทำข้อสอบเก่าในวิชานี้หรือเปล่าเราท่องตัวบทกฎหมายของวิชานี้ไปหรือเปล่าเห็นไหม แล้วเราไปปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงนะวางแผนมาให้ดีทำให้ต่างจากเดิมนะครับเข้มข้นกว่าเดิมเตรียมตัวให้หนักกว่าเดิมนะครับยังไงโอกาสที่เราจะเข้าใจเนื้อหาและสอบผ่านได้ก็มีสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น2วิธีนะที่เป็นวิธีที่ทุกคนต้องเอาไปแก้คือ1หาจุดพลาดว่าพลาดตรงไหน2ไปปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนของตัวเองซะนะครับแค่นี้ทุกคนก็จะสามารถสอบผ่านในวิชาที่แบบตกบ่อยๆได้แล้วนะครับอ่ะดูเทคนิคเพิ่มเติมจากพี่เฟิร์น
โอเคสำหรับในเรื่องของการที่แบบว่าเราทำไมถึงสอบตกวิชานี้ซ้ำๆไม่ผ่านสักทีนะคะบางทีมันอาจจะเป็นตั้งแต่การเริ่มต้นกระบวนการเรียนของเราแล้วนะคะว่าเราอาจจะเรียนไม่ถูกวิธีก็ได้นะคะเฟิร์นก็อยากจะแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งไปเลยก็คือหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะซึ่งผู้เขียนก็คือพี่ลูกโป่งนั่นเองเนาะก็จะเป็นเล่มนี้นะคะก็คือจะมีทั้งในรูปแบบเล่มแล้วก็รูปแบบไฟล์ PDF สามารถเลือกซื้อได้เลยนะเพราะว่าตัวเล่มนี้ก็จะเป็นกระบวนการตั้งแต่แรกเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการคิดการลงมือทำเนี่ยสามารถอ่านเล่มนี้แล้วก็ไปถอดแบบเพราะว่าเป็นการถอดแบบคนที่มีประสบการณ์ตรงในการจัดการเวลาบริหารเวลานะคะในการทำข้อสอบเนี่ยว่าเขาคิดยังไงทำยังไงนะคะจากคนที่เรียนไม่เก่งได้ที่โหล่หลังห้องเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองนะคะสู่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนิติศาสตร์รามคำแหงได้ทำยังไงตรงนี้ก็จะมีประสบการณ์ที่เขียนเอาไว้ในเล่มนี้หมดแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เรา อาจจะเรียนแล้วเรายังไม่เข้าใจกระบวนการคิดของเราอาจจะยังไม่ถูกต้องหรือว่าทำยังไงมันก็สอบไม่ผ่านนะคะก็ลองเล่มนี้นำไปปรับใช้ดูได้เพราะว่าเล่มนี้นำไปปรับใช้แล้วมันมีโอกาสที่จะทำให้เราสอบได้คะแนนที่ดีขึ้นคะแนนที่สูงขึ้นและเกรดสวยขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเกิดเกรดเราดีขึ้นสวยขึ้นมันแสดงว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงสื่อถึงว่า เราตั้งใจกับมันจริงๆ เราทุ่มเทกับมันจริงๆ เกรดที่ออกมามันก็คือคุ้มค่ากับสิ่งที่เราตั้งใจเรียนจริงๆ
ก็ถ้าใครสนใจนะครับหนังสือความลับเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับอันนี้จะมีทั้งแบบอีบุ๊กนะครับแล้วก็แบบเป็นเล่มนะครับเป็นคอร์สออนไลน์ที่อยู่ในหนังสือเลยนะครับก็ถ้าใครสนใจสามารถดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้ในใต้ description เลยนะครับก็จะมี4ช่องทางด้วยกันมี Line แอดมีเพจ Facebook นะครับมี Shopee มี TikTok เข้าไปตามช่องทางที่ตัวเองสะดวกได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ planner สำนักเรียนกฎหมายนะครับ planner ตัวนี้นะครับมีเอาไว้ใช้ในการจดบันทึกการเรียนนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เฟิร์นแนะนำดีกว่า
มา ผ่าน part กระบวนการแบบทฤษฎีไปแล้วใช่ไหมในรูปแบบของหนังสือ ตัวนี้ก็จะเป็น part ปฏิบัติก็คือการลงมือทำตัวนี้จะเป็น planner สำหรับนักเรียนกฎหมายนะคะ เป็นในรูปแบบของไฟล์ PDF นะคะ ในรูปแบบ Hyperlink แต่อันเนี้ยเราสามารถนำไฟล์ไปปริ้นเข้ารูปเล่มแบบนี้ได้เนาะซึ่งตัวเนี้ยเฟิร์สออกแบบมาเพื่อให้เด็กนิติโดยเฉพาะนะคะ ใช้ในการ checklist ว่าในแต่ละวันเราควรทำอะไรบ้าง ถ้าเรามีแผนมีแบบการเรียนมีเป้าหมาย มันจะทำให้เราเพิ่มวินัยในการเรียนมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าในแต่ละวันเราควรทำอะไร หรือว่าเรายังไม่ทำอะไรไปอย่างเงี้ยปัญหาในเรื่องของการสอบตกวิชาเดิมซ้ำๆมันก็จะหมดไปในทันทีนะ ตัวเนี้ยซื้อครั้งเดียวสามารถใช้ยาวๆได้ยันเรียนจบเนติบัณฑิตเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไฟล์เนาะเราสามารถ copy ไฟล์แตกไฟล์ได้อะไรประมาณเนี้ยคือมันคุ้มมาก ถ้ายิ่งซื้อคู่กับหนังสือมันก็จะได้ราคาที่ถูกลงด้วยนะคะ มีโปรโมชั่นไว้ให้ด้วยนะคะ ก็แนะนำเป็นสินค้า 2 ชิ้นนี้นะคะสำหรับเด็กนิติเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเราได้จัดการเวลาหรือบริหารชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นทุกอย่างมันก็จะ smooth ราบเรียบขึ้นและก็ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องทางการติดตามเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube Facebook TikTok IG นะคะ แล้วก็ Lemon 8ด้วยเนาะพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะว่า Tiger and Rabbit law นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ